โอเคครับ สวัสดีครับ ก็นะครับจาก FX Primus นะครับ โบรกเกอร์ที่เราใช้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเองเนี่ยก็จะมาแบ่งปันนะครับในเรื่องของกองทุน PAMM คืออะไรนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับกองทุน PAMM นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่ากองทุน PAMM คืออะไร What is PAMM นะครับเป็นอีกหนึ่งกองทุนที่ ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ก็นิยมใช้กันนะครับ เรามาดูนะครับ PAMM เนี่ยนะครับย่อมาจากนะครับ P ตัวแรกนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับ A ก็คือ allocation นะครับก็แปลว่าจัดสรรนะครับ management การจัดการนะครับ แล้วก็โมดูลก็คือแปลว่าหน่วยนะครับ ก็หมายถึงการบริหารการจัดการนะครับ จัดสรร กำไรนะครับ เป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้กับนักลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นกองทุน PAMM เองเนี่ยนะครับก็คือกองทุนที่ทำกำไรจากตลาด Forex นะครับที่มีระบบช่วยเหลือนะครับในการรวบรวมเงินทุนนะครับ เพื่อเทรด และจัดสรรผลประโยชน์ตามข้อกำหนด นะครับของกองทุนนั้นๆนะครับ ซึ่งจะมีการจัดสรรผลประโยชน์เนี่ยระหว่างนักเทรดนะครับ เราเรียกว่า PAMM Trader นะครับ แล้วก็นักลงทุนเราเรียกว่า PAMM Investor นะครับ โดยมีโบรกเกอร์นะครับเป็นตัวกลางทำหน้าที่ดูแลเงินทั้งหมด และแบ่งผลกำไรทั้งหมดโดยอัตโนมัตินะครับ เรามาดูวิธีการแบ่งผลกำไรแล้วกันเนาะนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราดูตามแผงผันวงกลมนะครับ สมมุตินะครับมีนักลงทุนอยู่ทั้งหมด 4 ท่านแล้วกันง่ายๆนะครับ ใน A นะครับลงทุน 30,000 เหรียญนะครับ ใน B 5,000 เหรียญนะครับ ใน C 15,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ใน D เนี่ย50,000 เหรียญนะครับ เราก็ดูตาม ผังเนี่ยนะครับง่ายๆเลยนะครับ ใครมีส่วนเยอะหน่อยนะครับ ก็ชัดเจนนะครับเนี่ยแบ่งครึ่งเลยนะครับ ใน D เนี่ยก็พาก็ไป 50%ละของกองทุนนี้ถูกต้องไหมครับ ก็แบ่งไปนะครับ ทีนี้ กองทุนนี้รวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 100,000 เหรียญนะครับ100,000 เหรียญนะครับ สมมุตินะครับว่า master นะครับเทรดไปแล้วเนี่ยสมมุติว่า 1 เดือนแล้วกันนะครับทำกำไรไปได้ทั้งหมด 12,500 เหรียญนะครับ ก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยของพอร์ตนะครับ แต่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตตรงนี้นะครับ 12,500 เนี่ยตีสักประมาณ 12.5%แล้วกันคิดง่ายๆนะครับ ก็ master เนี่ยนะครับ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็คือเราฝากเขาเทรดเนาะเราเขาเรียกว่าอะไร เข้าไปก๊อปปี้สัญญาณเขานะครับ แต่สัญญาณในกองทุนแล้วกันนะครับ เอาเงินไปรวมกันในกองทุนนะครับ ก็ master เนี่ยนะครับ คิดค่าธรรมเนียมเนี่ย 20%เพราะฉะนั้น 20%ของกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือประมาณ 2,500 เหรียญ อันนี้คือ master จะต้องได้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในกองนี้ก็จะเหลือกำไรทั้งหมดคือหมื่นเหรียญ เอาหมื่นเหรียญเนี่ยนะครับมาแบ่งสรรปันส่วนตามยอดของเงินลงทุนของนักลงทุนแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใน A สัดส่วนเป็น 30%ของกองทุน ใน A ก็ได้ไปครับ 3,000 เหรียญนะครับ ใน B สัดส่วนเป็น 5%ของกองทุนก็เอาไปครับ 500 เหรียญ ใน C นะครับ 15% ของกองทุนก็เอาไปครับ 1,500 เหรียญ ส่วนใน D ครับเยอะหน่อย 50% ของกองทุนก็รับไปเลยครับ 5,000 เหรียญนะครับ ก็แบ่งเป็นแบบนี้ไปนะครับ ก็ได้ไปนะครับ ถ้าใน A ใน B ใน C ไม่ถอนนะครับ ทุกคนไม่ถอนเลยนะครับ ก็กำไรก็จะกลายเป็นทบต้นไป นะครับ รอบต่อไปก็คิดจากยอดของใน A เนี่ยก็กลายเป็น 33,000 เหรียญนี่ครับ เพราะฉะนั้นกำไรที่ได้มาก็จะได้เป็น 30% ของ 33,000 เหรียญนะครับ ก็จะกลายเป็นทฤษฎีดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ของเงินกำไรเราทบไปเรื่อยๆได้นะครับ อันนี้ก็คือนะครับ detail นะครับของการทำกำไรในกองทุนนี้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นกองทุน PAMM ดียังไง ข้อดีของ PAMM เลยก็คือ 1 ถึงแม้คุณไม่มีความรู้เรื่อง Forex นะครับ คุณก็สามารถลงทุนได้นะครับ เพราะผู้บริหารกองทุนคือเทรดเดอร์ผู้มีประสบการณ์ ที่จะใช้เวลาในและความเชี่ยวชาญในการทำกำไรและอยู่รอดในตลาด Forex เนี่ยมาบริหารกองทุนให้กับท่านนะครับ เงินลงทุนของคุณปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวผู้บริหารกองทุนหอบเงินหนีนะครับ เพราะเงินทุนเนี่ยนะครับของคุณเนี่ยจะอยู่ในระบบส่วนกลางคือโบรกเกอร์นะครับ แล้วเงินทุนก็มีสภาพคล่องด้วยนะครับ นักลงทุนทุกท่านสามารถถอนเงินต้นได้ตลอดเวลาภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดนะครับ เช่นบางกองทุนก็อาจจะกำหนดว่าเดือนหนึ่งถึงถอนได้นะครับ บางกองทุนก็ภายใน 1 สัปดาห์ก็ถอนได้ ก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละกองทุนนั้นๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องจะบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับของ master ท่านนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลงทุนที่ PAMM เนี่ยเราต้องเลือกยังไง อันนี้สำคัญนะครับ 1 คุณก็ต้องเลือกโบรกเกอร์ที่เป็น A book เท่านั้นนะครับ ที่ส่งคำสั่งซื้อขายเข้าตลาดจริงนะครับ ปัจจุบันมันก็จะมี B book ด้วยนั่นก็คือรับกินเองนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนกับเจ้ามือหวยอ่ะนะครับ ไม่ส่งเจ้ามือนะครับ รับกินเองอะไรประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือต้องมีใบอนุญาตที่ได้รับการรับรองโดยหน่วยงานกำกับดูแลการเงิน เช่น FCA นะครับASIC นะครับ แล้วก็ CySEC หรือ IFSC นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกลตบ้านเรานะครับ ซึ่ง รับรองโดยกลตในต่างประเทศนะครับ ในประเทศนั้นๆนะครับ ซึ่งถามว่าแล้วบ้านเราล่ะไม่มีเหรอนะครับ ก็ต้องบอกว่า Forex บ้านเราไม่ถูกกฎหมาย แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่มีกลตเข้ามารองรับเท่านั้นเองนะครับ แต่ในต่างประเทศเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหเขาเล่นกันทั่วโลกไปแล้วนะครับ บ้านเราก็คิดว่าอีกไม่กี่ปีนะครับ ก็จะมีกลตเข้ามารองรับนะครับ การฝากถอนเงินต้องง่ายรวดเร็วปลอดภัยนะครับ รับรองการฝากถอนผ่านช่องทางที่หลากหลาย รวมถึงธนาคารในประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่โบรกเกอร์ก็จะมีฝากถอนเข้าธนาคารในประเทศไทยอยู่แล้ว เลือกผู้จัดการกองทุนนะครับ ที่บริหารกองทุนที่มีประวัติและผลงานการเทรดที่ดี อันนี้ก็สำคัญนะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ แล้ว PAMM ล่ะครับกับการระดมทุนต่างกันยังไง อันนี้สำคัญนะครับ หลายๆคนไม่เข้าใจนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยการระดมทุนถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับคำว่าระดมทุนก็คือเอาเงินของเราไปฝากไว้ในบัญชีของคนอื่นนะครับอย่างนี้เรียกว่าระดมทุนเพราะว่าเอาเงินเราให้เขาไปถูกต้องไหมครับแต่ว่าบัญชี PAMM นั้นนะครับต่างออกไปเพราะผู้บริหารกองทุนจะได้แค่ balance ไปใช้ในการเทรดเท่านั้นไม่สามารถโยกย้ายหรือเบิกถอนนำไปใช้ได้เพราะฉะนั้นมันคือการเปิดบัญชีภายใต้ชื่อของเราเท่านั้นนะครับและไม่ใช่การนำเงินไปให้คนอื่นอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับแตกต่างกันนะครับทีนี้ PAMM เองเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า ในการระดมทุนที่เป็นผ่านมาในตลาด Forex เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับที่กลุ่มมิจฉาชีพนะครับใช้สร้างผลตอบแทนนะครับไปหลอกล่อนักลงทุนหน้าใหม่ เพื่อที่จะโกงเงินทำให้ภาพพจน์ของตลาด Forex นั้นเนี่ยเสียหายนะครับจนทำให้ชื่อของ Forex นะครับเป็นที่หวาดกลัวนะครับจึงควรศึกษาหาความรู้พื้นฐานเพื่อแยกแยะให้ออกว่าลักษณะไหนที่ขี้โกงหรือไม่โกงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับ การลงทุนทุกๆการลงทุนไม่มีที่ไหนไม่เสี่ยงหรอกเพียงแต่ว่าที่ไหนที่ปลอดภัยนะครับเป็นความเสี่ยงที่น่าเสี่ยงมากกว่านะครับที่เราจะลงทุนในตลาดนั้นๆโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในการลงทุนและศึกษาลงทุน ให้ดีนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับเพื่อให้ความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ